ไอ้ ทิ้ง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 ตัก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 เจอตะกี้แต่ละครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย ไอ้ไหนจะเจอกี่ครั้งไม่วายปอดปอด คิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆ เลย แต่ก็เจอตะกี้ตะครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย ไอ้เจอกี่ครั้งไม่วายปอดปอด คิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆ เลย แต่เจอตะกี้ตะครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอดปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย แต่เจอกี่ครั้งไม่วายปอดปอด คิดว่าคงจะจอดงานนี้แน่ๆ เลย ถ้าตึกตักตักเจอตะกี้ตะครั้งก็ยังปอดปอด คิดแล้วมันปอด ต้องถอยทุกครั้งเลย